หมู แซ่บบ่ครับพ่อหมู
โอ้ยแซ่บคัก โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
เอาลูกมา
หมูมันแซ่บเถอะ มันคือหมูรักถึงหมูแบบนี้
บ่ได้ลักมาเด้พ่อ
ว่ามันหมูรักเหรอ
เห็นมันแล่นข้ามทางอย่างผมก็เอามานะครับ
เอาลูกมา
แต่ว่าหมูไผ กินบ่ บ่กินหมูดิ
กิน อยู่แต่ว่า
แต่ประมาณ
แซ่บแล้วเนาะ
ถ้าเอาเข้าปากก็แซ่บอะ
ว้ายบ่เขาได้เบียร์ อร่อยไหมลูก เงื้อโอ้ยเงื้อ
ย่างซะอยู่สุกว่าตั้งแต่บ่ายโมง
ข้าว
ไม่อย่างโดนให้โดนครับ
มึงย่างหมูหรือมึงย่างหยัง
กล้วยยังขายอยู่บ่พ่อ เพื่อมีคนมาเบิ่งไหมครับ
ขายได้ราคา ได้ราคาขายบ่ได้ราคาครับบ่ขาย
ตัวใดเราอยากขายเราก็จะเปิดราคาพ่อฟังตัวใดเราบ่อยากขายเราก็จะเปิดราคาสูง
กรอบครับ
กรอบคัก
บ่กินอยู่
โอ้ย แค่เห็นทั้งไม้กินทั้งบักมาดกินทั้งอีพ่อกินไหมก็อิ่มใจแล้วล่ะ
โอ้ย เมียเสียดงนี้มา
เอา
อร่อย
อย่าเตะอย่าเตะ
แซ่บบ่
อึ๊บ
เมื่อใส่น้ำจิ้มอยู่เนี่ย
หมูยังไม่หยาบขึ้นหลังหีกูเถอะ
ว่าไป
มันจะหักเลย
มันแล่นข้ามทางมาแม่พ่อผมบ่รู้ว่าหมูไผผมก็เลยเอามาโลดแหล้ว
โอ้ยหยาบมันได้วะจะหมดวะ
มันรถไฟมาเหรอพ่อ เอาหมูเอ้ย รถไฟมาเหรอ
แม่มันแม่เนี่ยเอาเพื่อไปเจ้งให้หนังบาดหมูอ่ะ
เดี๋ยวพ่อเฮ้ย
เฮ้ย
หนูเฮ็ดอีหยังอยู่เนี่ย
ยังระบาดเนาะ
มันเฮ็ดอีหยังอะ
นั่งเรียนแม่ นั่งเรียนครับ
กูมาศูนย์แท้ปะเนี่ยกูไปคอกหมูมึงนึงหมูกูเสียเด้เดี๋ยวนี้ผู้ใดรักหมูกูได้นอนมึงสู้ไปหาคอกหมูกูบ้านเนี่ย
บ่ได้
ผู้
ห่วย
ผมเอา
ใดเอาหมูกูบ่สู้เห็นบ่หมูแม่เสียเด้เดี๋ยวนี้
เมื่อวานไปเบิ่งควายซื่อๆเด้อบ่ได้ไปเบิ่งหอดหมูเด้อนะป๋านะ
แม่งก่อนนะ
กล้วยหมูแม่คือเสีย
ป๋าว่าบ่
ว่าเรื่องมันคือหมูรัก
บัดหมูแม่บ่เห็น
เอาหญ้าไปให้ควายได้แม่หมู่บ้านไหมครับ
เด้อ กูสงสัยเอาเด้อ
หมูแม่บ่เห็นโต
เด้อ
หมู
หนึ่งเฮ็ดจังไดบัดเนี่ย
บ่ฮู้จักนำเด้อ
เมื่อวานมึงเหมือนไปเบิ่งแตะควายได้อล่ะพ่อ
มันเงือดแท้บัดนี้ผู้ใดสิรักหมูกูผู้ใดสิเอาหมูกูผู้ใดเฮ็ดหมูกูออกคอก
บ่ได้กินหยังเด้อนี่ยำหนังมันซื่อ
กินข้าวกับแจ่วซื่อ
ผมก็เห็นอยู่ได้แม่ว่านมีสามตัว
โอ้ยมันจะความซะกะ
มันบ่เห็นโตหนึ่งเดี๋ยวนี้
บ่เห็นตัวหนึ่งจักแล้ว
ๆหลุดบ่ ว่ามันหลุดไปน้ำหาแม่ในบ้านนั่นน่ะ
น้ำหาในบ้านผู้ใด
แม่มันแล่นไปทางเงี้ยแม่เนี่ยต่อติ
บ่เห็นดอก เขาก็แก้วซื่อเนี่ย
กูมาเงือดแท้
โอ้ย
บ่เห็นดอกไปเฝ้าควาย
จังไดบัด
ไปเฝ้าคุ้ยทางในบ้านบ่ล่ะ
เอาหญ้าไปให้ควายก่อนนะแม่ไปพ่อเรานั่งบอกกันเลี้ยงควายอยู่เนี่ย
ก็ลงจากว่าหมูเทียนสู้จังมาสู้บัดนี้ก็สู้เอาหมูแล้วมากิน กูว่ามันหมูตลาด แม่นหมูหลักสิบัดนี้ โอ้ย มาอุกอังเอาเถอะเนาะบัดนี้
เราท่านไหนไปเด้อพ่อ
หืม
เราท่านไหนไป
เออ เห็นแต่เงาแมบๆ
เราย่างไปใส่ยัง
อ้ำกินของในดอกเพิ่นน่ะ
เอามากินข้าวกับแก้วเถอะ
มาเราไปแล้ว
บ่ลงดอกหมูข่อยบ่เห็นดอกเดี๋ยวข่อยมาสูนใส่มัน
สิไปน้ำหาไปน้ำหาไปน้ำหาเร็วๆ
ไปนำหา เอาหญ้าไปให้งัวก่อนเนี่ย
อย่าไปให้คุ้ย
เอาหญ้าไปหาควายก่อนเนี่ยแม่
บ่สูนแท้บาดนี้กูจักว่าแพ้หมูกูไปมึง
อืม
ไปแล้วเราไปแล้ว
เอามาเอามาลงไปแล้ว
อย่าเล่นมีด
อืม อืมนุ่มนุ่มนุ่ม
อ๋อยุ่ง
อืม
เอา
ของ
หมู
ว่างว่าง เอา
มันหอม
ตัวเฮา
กูออกมาที่ใส่แก่หมูโดนเนี่ย
มา
กูก็เสียงแม่กูมากกูว่ามันเป็นยังไง
แซ่บบ่ลูก
ก็สิเสียงบ่เสียงดอก
ลอยเอาอยู่หลังขอกล้วยเหรอพ่อ
เฮ้อว่าเราตัวบาดเนี่ย
เฮ้ยบักฮานี่ ไม่เนี่ยคือแน่นอนแต่ว่ารักหมูแม่กูเนี่ย
แม่มึง รักหมูแม่มึงบาดเนี่ย้
โอ ย
เป็นไงเสียบ่
กูบ่เสียเงินนะมึงเด้อ
กินซอยซื่อๆเด้อบ่ได้ขาซอยเด้อ บ่เกี่ยวเด้อ
กูไม่ได้ขาเด้อกูย่างกูพอเตาย่างไม่ซื้อไหม
อืม
เฝ้ากินลูกเขาเฝ้ากิน
อืม
เบิดไป
กินแล้วก็แยกย้ายกันเด้อ
แม่ง
โอ้ย
มันมาแทบแต่หมูรัก
เคลียร์กันเอาเด้อ
มึงถือกน้ำกันเมดเหรอสูนี่กูว่าบัด
อ้ำอ้ำ
สูออกซอยกันเด้อผู้ละ200กูว่ามัน
อ้ำ
หมู
พอแล้วกินข้าวเหนียวก็มูแม่
กินก้อนหมูพุ่นเหรอ
ก้อนมันยังกูอิ่มก้อนคือโต
เฝ้ากินลูกห้อง
เว้ยมาแซ่บจัง โอ้แซ่บไม่แซ่บขาดทุ่มมันยืนท้ายต้องสูบอยาก
บ่กินอยู่เจ้าของ
กินอยู่
พ่อหมูแม่แซ่บบ่ครับ
แซ่บอยู่หมูแมงกินนี่
แม่นครับ
แม่
แม่มึง เออกูดีได้นอนมันละมื้อแรงมันดีจมอ่ะ โอ้ย
เอาลูกอ่ะ
มันแต่นอนบ้านเนี่ย
อ้ำ
มันรักหมูแม่มึงสิเบิดเนี่ย ใครจะกูบ่กิน
อย่าบอก
ไม่ตัวผ้า
อย่าบอก
จักแล้วเนาะผมว่าเป็นหมูไว้เนาะเห็นอยู่หลังเนาะผมก็เอามา
ผ้าเห็ด
โอ้ย
หมดแล้ว
กูเลยสิอิ่มแล้วล่ะบัดเนี่ยโอ้ยรักหมูแม่มึงแต่กูไปก็เดินกัน กูไปก็ดอกบัดเนี่ยกูได้ขามิดแล้วล่ะ แล้วก็รักตลอดกูอยากเข้าบัดเนี่ย
เอาอันดาปูติ เอื้อ
โอเคครับผมฝากติดตามช่องแสนสะท้านไม้พีเคกับช่องดอกเหมยเพ็ญนภาน้ำเด้อครับผม
กูเอาขาเดียวเนี่ย
ฝากติดตามพวกเข้าสองคนนำเลยค่ะ ฝากติดตามคอคุ้ยพญาพันนิชพร้อมป้าฝากคอคุ้ยอย่าของนำเร็วๆ
ขายถูกตัวว่าถ้าเราได้ราคาดี
ขอคุ้ยดอกเหมยเด้อขอคุ้ยดอกเหมย
ขายทุกตัวว่าแต่ไหนละค่ะ
เปิดราคาทุกตัว
บงหมู
โอ้แสบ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 
บอกมาฝากติดตามยังมึงอ่ะ มาการยางอ่ะ
เออ
เอออย่างนอกอย่างในมีเบิด
มีเบิด
มากันจ้ะ
บ่มีแต่อย่างคุณภาพ
ถ้าได้อย่างบวมเมานะมึง
อยากได้อย่างบ่ดีมาเอา
โอ้ยเราจะได้ขายตัวน้องกูเนาะ
โอเคครับผมฝากติดตาม น้ำเด้อครับผม